สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าทำกระลิงปิงแช่อิ่มนะคะ กระลิงปิงที่ต้นเองนะคะเนี่ย คุณป้าดองน้ำเกลือนะคะ ล้างสะอาดแล้วตัดหัวท้ายดองน้ำเกลือนะคะ ไว้1 คืนค่ะ แล้วคุณป้าก็ต้มน้ำเชื่อมค่ะจนเย็นเลยนะคะ คุณป้าก็เอามา ดองแช่อิ่มค่ะ ตอนนี้3 คืนแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ทานกับน้ำแข็งนะคะ ใส่น้ำลงไปด้วย แล้วก็ลูกกระลิงปิงนะคะ ใส่น้ำแข็งนะคะ กินได้ทั้งน้ำทั้งเนื้อ แต่ถ้าใครว่าลูกใหญ่ ก็หั่นให้เป็นครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ เนี่ยถ้าใครอยากชิมแชทมาได้เลยนะคะ คุณป้าให้ทานค่ะ แต่ต้องเสียค่าส่งเองนะคะ ให้ลองชิมค่ะ ญาติญาติเพื่อนๆนะคะ ทานแล้วติดใจกันจองจ้ะ เนี่ยคุณป้าชวนเที่ยวชวนกินนะคะ ถ้าอยากลองชิมแชทมาเลยนะคะ แต่ต้องเสียค่าส่งเองนะคะ คุณป้าจะให้ชิมค่ะ โอเคนะคะ ของป้าอร่อยมากค่ะ ใส่น้ำแข็งไม่ต้องใส่อะไรนะคะ แค่ใส่น้ำแข็งลงไป แล้วก็ใส่น้ำใส่ลูกกระลิงปิงสะอาดอร่อยค่ะ ต้นเองค่ะ เก็บดองเองค่ะ ถ้าอยากลองทานแชทเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆญาติๆจองกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ